สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ tarotartist นะคะ มาแล้วค่ะ คอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ที่มาทุกวันพระนะคะ Story of Love ค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้ไพ่ที่เปิ้ลใช้นะคะ นี่ค่ะ Elemental Wisdom Tarot ก็เป็นอีกสำรับหนึ่งที่เปิ้ลชอบเนี่ย คือซีรีส์เนี้ยจะเป็นซีรีส์ที่เปิ้ลเอาไพ่แบบว่าสวยๆที่เปิ้ลชอบเอาออกมาใช้ แล้วก็มาดูว่าไพ่อยากจะมาพูดเรื่องอะไรให้เราฟังเนาะใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์นี้เลยเนี่ย ก็จะเป็นซีรีส์ที่คุณไม่ต้องเลือกอะไรเลยค่ะ เป็นเหมือนคล้ายๆกึ่งๆกับ corrective หรือว่า random คือเปิดมาปุ๊บฟังดูว่าสถานการณ์ความรักเนี่ยมันตรงกับคุณไหม แล้วก็ลองดูเป็นสตอรี่เล่าไปเรื่อยๆเนอะเหมือนนิทานอะไรแบบเนี้ย หรือว่าถ้าเกิดว่ามันตรงกับคุณอ่ะมันอาจจะตรงบางส่วนตรงหมดเลยหรือไม่ตรงเลยก็ได้ ก็อยากจะให้เหมือนแบบดูเป็น entertainment เนอะดูเหมือนแบบคุณมาฟังพี่อ้อยพี่ฉอดมาดูเรื่องราวความรักของใครบางคนหนึ่ง ซึ่งเปิ้ลคิดว่ามันจะไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องมโนหรือเป็นนิทานนะ แต่เปิ้ลรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นเรื่องราวของใครสักคนหนึ่งหรือหลายๆคนที่เข้ามาดูช่องของเราอย่างแน่นอน เป็น energy ที่ไพ่จับได้ก็แล้วกันเนอะว่าเนื้อหาหรือเรื่องราวจะเป็นยังไง ส่วนใครที่ดูมาหลาย อี พี แล้วก็ต้องบอกว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่เนอะ เราจะทำแบบเหมือนข้อตกลงคือเออกะว่าจะทำทุกๆวันพระอะไรแบบเนี้ย ซึ่งใครยังไม่เคยดูตามไปย้อนหลังดู อี พี ก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะว่าเอิ่มบางอันอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของคุณก็เป็นไปได้เหมือนกัน อ่ะ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันเลย ด้านบนนี่คือเป็น energy ของคุณ ด้านล่างเป็น energy ของเขาเนอะ ของใครคนนั้นที่คุณอาจจะมีความสัมพันธ์อยู่หรืออะไรแบบนี้ ก็ต้องบอกว่าจากสถานการณ์อะ ข้างบนอะเป็นดาบหมดเลยตรงฝั่งของคุณอะ เปิ้ลคิดว่าสถานการณ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนเนี้ยมีความเงียบ มันเป็นการที่แบบพักเบรก แล้วก็แบบเงียบ คุณมีความคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นี้นะคะ เปิ้ลรู้สึกว่า อ่า เหมือนตอนนี้คุณอาจจะเหนื่อยในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ เพราะไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะออกทิศทางไหน จะออกหมู่ออกจ่า จะไปต่อได้ไหม หรือว่ามันมีข้อจำกัดใดๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ตอนนี้ไม่ไหวละ ขอฉันพักเบรกก่อน ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนเนี้ย dead air อาจจะคุยกันน้อย คือถ้าคุยเนี่ยคือน้อยมาก หรือว่าอาจจะแบบห่างหายไม่ได้คุยกันไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าคุณมีความคิดถึงเขานะ มันเป็นความคิดเยอะคิดมากว่า เออ จะทักดีไหมนะ หรือว่าจะเอายังไงดีความสัมพันธ์นี้ดีอะไรเงี้ย คือถึงแม้ว่าสถานการณ์จริงๆมันเงียบใช่ไหม แต่ว่าในใจคุณเนี่ยคือคิดถึงเขาอยู่ทุกวัน คิดถึงอยู่ทุกเวลา แล้วก็เนี่ยไปส่องไปดูแบบ เออ จะยังไงดีนะ จะทักดีไม่ทักดี คือกลัวว่าทักไปมันก็จะวนลูปเดิม คือความสัมพันธ์ก็ไม่พัฒนาอยู่ดี หรือว่าจริงๆแล้วเราควรจะตัดใจ เราควรจะ move on อะไรเงี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณโลเลลังเล คิดไม่ออกนอนไม่หลับ <laughs> นึกออกว่า เออ อยู่ว่าสถานการณ์เนี้ยคุณควรจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ ในขณะที่ฝั่งตัวเขาค่ะ เปิ้ลคิดว่าเขาอะไปโฟกัสในเรื่องการทำงานหาเงินนะ ดูสิ มีทั้งเด็กถือไม้ Emperor แล้วก็สามเหรียญ คือทำงานใช้ชีวิตของเขาไป ทำงานหาเงินนู่นนี่นั่น โฟกัสในเรื่องการทำงาน แล้วก็การหาเงินซะเยอะ บางคนอาจจะมีแบบโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ที่ทำด้วย อาจจะมีความแบบมี passion กับสิ่งใหม่ๆอยู่เนอะ ทำให้เขาก็เลยเหมือนไม่ได้โฟกัสคุณเหมือนกัน พอคุณรู้สึกว่าพอคุณเงียบหายไป เออแทนที่เขาจะมาโฟกัสหรือสนใจเรา เฮ้ย ทำไมก็เงียบเหมือนกันไม่เห็นจะสนใจเลย พอเราไปแอบส่องเขา เออ ชีวิตเขาก็ดีเนอะ เหมือนเขาก็ทำนู่นทำนี่อะไรของเขาไป ดูเหมือนแบบ เฮ้ย เราไม่มีตัวตนในชีวิตเขาหรือเปล่า ทำไมเขาดูไม่ได้สนใจอะไรเราเลยอะไรแบบนี้เนอะ แต่เปิ้ลก็ต้องบอกค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เพราะใต้สำรับเป็นสามไม้ เปิ้ลรู้สึกว่าเขาก็คิดถึงคุณนะ การที่คุณไม่ได้คุยกับเขาอ่ะมันไม่ใช่แปลว่าคุณคิดถึงเขาฝ่ายเดียวแล้วคุณกังวลนู่นนี่นั่น เขาก็คิดถึงคุณเหมือนกัน แต่ความคิดถึงของเขามันเป็นความคิดถึงแบบเออ เออช่วงนี้ไม่ได้คุยกันเลยเนอะ ไม่รู้ไปทำอะไรยังไง แต่เขาไม่ได้คิดว่าคุณแบบนอยคุณเครียดอะไรอย่างงี้นะ เพราะเปิ้ลคิดว่าเขาอะมีเรื่องราวที่เขาต้องจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินอะไรของเขาเนอะ ซึ่งเขาไปโฟกัสมากกว่านะ แต่พอแบบเวลาว่าง เวลาเฉยๆ เวลาแบบนิ่งๆเงี้ย เขาก็เออคิดถึงนะแบบเอออยากคุย สามเหรียญก็เป็นไพ่ของการอยากคุยเหมือนกัน แต่ก็แบบ เออ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทักไป ถามว่าเขาจะพยายามทักมาหาเราไหม มันก็ไม่มีไง เพราะมันเป็น อ่า เป็น Emperor ด้วยเนอะ คือเขาก็เหมือนแบบมีอย่างอื่นให้เขาจัดการอะ ชีวิตเขาวุ่นวายนู่นนี่นั่นที่เขาต้องไปดำเนินชีวิต มันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่ไปพุชเขาหรือไปแบบ force เขาเนอะว่า เออ ให้ทักมา ในขณะที่ฝั่งคุณก็แบบ เออ ถึงฉันจะเงียบเธอก็ไม่ทักมาเลยใช่ไหมเนี่ย แล้วฉันจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี คือ energy มันต่างกันมากเลยเห็นปะ คือของเขาอะเหมือนแบบเป็นสีแดงๆ คือแบบเอา energy ไปไปลงกับการทำงาน ส่วนของคุณเป็นสีเทาๆ เห็นปะ มีความวิตกกังวล คือไม่ได้คิดเรื่องอื่นนะ ก็คือคิดเรื่องความสัมพันธ์นี่แหละว่า เออ จะเอายังไงต่อไปดีอะไรแบบนี้นะ อะ แล้วมันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดเขาก็คิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา แล้วสุดท้ายต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สถานการณ์ต่อไปเป็นยังไงคะ Empress อุ๊ย Empress กับ Emperor ดูสิ King ถือถ้วย King ถือไม้ อืม อ่ะ ฝั่งเขาล่ะ หนึ่งเหรียญ แปดไม้ นาน เด็กถือถ้วย โอเค อ่ะ ก็รู้สึกว่านะ พอ พอคุณกังวลในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แล้วพอมันนิ่งเงียบใช่ไหม สิ่งที่คุณจะทำได้คือเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณทักไป ใช้คำนี้เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณจะทักไปหาเขานะ แต่พอคุณเครียดมากๆ คุณรู้สึกว่า เออ หาทางออกไม่ได้ จะทักไปก็กลัววนลูป หรือว่าถ้าเกิดว่า อ่า ไม่ทักไปจะเป็นยังไง สุดท้ายนะ พอเวลาผ่านไป เปิ้ลคิดว่าคุณจะหันกลับมาดูแลตัวเองค่ะ Empress คือการกลับมาทำตัวเองให้ดูดี เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะว่าเขาเป็น Emperor คือเขาไปจัดการเรื่องของเขา ในขณะที่คุณก็รู้สึกว่าพอเวลาผ่านไป คุณอาจจะทำได้ช้ากว่าเขาเนอะ พอเขาโฟกัสในเรื่องของการงาน คุณก็เลยรู้สึกว่า เออ คิดไปก็ปวดหัว งั้นไม่คิดเลยดีกว่า งั้นฉันมาดูแลตัวเอง ทำงานหาเงิน ใช้ชีวิตทำตัวสวยหล่ออะไรว่าไป หันกลับมาดูแลตัวเอง พอคุณหันกลับมาดูแลตัวเอง ปรากฏว่ามีทั้งคิงถือไม้และคิงถือถ้วยเข้ามาหาคุณเลยนะ คุณจะมีเสน่ห์มาก เปิ้ลคิดว่าไม่ใช่เขาคนเดียวที่สนใจในตัวคุณ แปลว่าพอคุณเหมือนมั่นใจในตัวเอง ดูดี ทำตัวเองให้สวยหล่อขึ้นมาปุ๊บอะ ปรากฏว่ามันดันมีคนอื่นเข้ามาชอบคุณเหมือนกัน พอมันมีคนเข้ามาชอบคุณเปิ้ลจะบอกว่าเขาก็แอบเห็นพอเขาแอบเห็นเสร็จเอ้าไม่ได้แล้วคือมันไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจคุณแต่ว่าพอพอก่อนหน้านี้เขาไปโฟกัสนู่นนี่นั่นแล้วพอคุณหายไปนานเขาหันมาสนใจคุณอีกทีนึงหันมามองใช่ไหมใต้สำรับเป็นเจ็ดดาบหันมาดูคุณอีกทีนึงเฮ้ยอะไรเนี่ยดันมีคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะคราวนี้เขาต้องรุกแล้วค่ะ แปลว่าสถานการณ์เนี้ยเขาจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณเขามีความจริงจังที่จะเริ่มต้นนะแต่การที่เขามาคุยกับคุณนะเพราะไม่ได้คิดว่าเขากลับมาลุกจีบแบบจริงจังคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณน่ะอาจจะเป็นแบบเหมือนเข้ามาจีบจริงจังเข้ามาหยอดเข้ามาโรแมนต์เข้ามาแบบทำแบบเหมือนจริงจังแต่เปิ้ลคิดว่าในใจลึกๆอะคุณก็ยังรอคนคนนี้แหละคนที่คุณแบบอยากพัฒนากับเขาซึ่งคุณเครียดคุณคิดเยอะคิดมากเนาะแต่ในระหว่างทางก็จะมีคนอื่นเข้ามาเนาะเสร็จแล้วเขาก็จะติดต่อกลับมาหาคุณค่ะแต่ว่าการติดต่อของเขาอะมันจะเนียนๆนะเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าเออเธอมาเป็นแฟนกันเถอะหรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่มีทางเป็นอย่างนั้นเนาะแต่เขาจะกลับมาพูดคุยหลังจากที่หายไปนานเพราะว่าเขาเริ่มรู้สึกตังหงิดตังหงิดแล้วว่าคุณน่าจะแบบมีคนเข้ามาชอบแน่ๆเลยแบบเพราะคุณดูดีขึ้นคุณสวยขึ้นคุณหล่อขึ้นคุณดูมีเสน่ห์อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะกลับมายื่นถ้วยให้คุณเห็นปะกลับมาทักทายค่ะเป็นยังไงมั่งสบายดีไหมไม่ได้คุยกันนานเลยนะนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นอะไรที่เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ได้เป็นอะไรที่ชัดเจนเหมือนกับคนอื่นที่เข้ามาจีบคุณเห็นปะคิงถือถ้วยกับคิงถือไม้เนี่ยมันคิดว่าเออแบบเข้ามาแบบจีบชอบแต่คนคนนี้มันคิดว่าคุณสองคนอ่ะก็คือรู้จักกันมาระยะเวลาหนึ่งเนอะเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าเขาก็เลยจะแบบไม่ได้แสดงออกหวือหวาว่าเออเข้ามาจีบนะแต่ว่าจะกลับมาชวนคุยถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาเป็นคนแบบอยู่เฉยๆแล้วรอคุณเป็นคนทักรอบเนี้ยคุณอยู่เฉยๆนะคะคุณไปทำตัวเองให้สวยหล่อเนอะเขาจะเป็นคนกลับมาทักคุณเองนะแล้วจะเป็นยังไงต่อไปพอทักเสร็จแล้วเป็นยังไง <laughs> ทักเสร็จแล้วคุณก็จะดีใจมากค่ะหนึ่งถ้วยว่าเออคนคนนี้แหละที่ฉันรอมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะทักฉันสักทีเก้าเหรียญแต่คุณก็ยังแบบ ก็ยังแบบยิงแบบเขาเลยนะนี่ The Sun เห็นปะคุณมีความสุขมากเปิ้ลคิดว่าคุณก็จะเหมือนแบบพอมีความสุขแล้วคุณก็ยิ่งเฉิดฉายอะนึกออกปะคุณก็ยังมี energy ของความสวยหล่อคือไพ่ใบนี้คือโสดสวยหล่อและรวยมากนึกออกปะคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปพอเขากลับมาพูดคุยคุณก็ดีใจนะแต่ถามว่าคือคุณก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าฟอร์มไม่แสดงออกนะคุณก็ดีใจแต่ว่าพอคุณดีใจมันยิ่งทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นอีกอะนึกออกปะแล้วพอมันมีคนเข้ามาแล้วรวมถึงกับคนคนนี้เขากลับมาด้วยอะ คุณยิ่งหลั่นล้าเลยคุณแบบสดใสร่าเริง energy คือของคุณคือแบบมีความสุขมากๆอะไรเงี้ยหลังจากที่เขาติดต่อมาหาคุณเนอะแทนที่ตอนแรกที่เปิดมาเห็นปะคุณนอยคุณเครียดคุณคิดเยอะคิดมากเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่ตอนนี้กำลังกังวลคิดเยอะคิดมากไม่รู้จะเอายังไงดีจะ move on หรือไม่ move on ดีไม่ต้องคิดค่ะว่าจะ move on หรือไม่ move on เนอะคุณแค่กลับมาดูแลตัวเองคุณทำตัวเองให้เป็น best version ก่อนคุณส่องกระจกแล้วตอนนี้สิ่งที่คุณขาดคืออะไร คือมันมีอะไรที่คุณขาดไปไหม อ้วนไปไหม อ่ะลดความอ้วน สวยหรือยัง ไม่สวยไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นซิ หรือว่า เอ๊ะ หรือต้องแบบแต่งหน้ายังไงไปเรียนแต่งหน้า หรือว่า เออ เอิ่ม รูปร่างหน้าตาฉันโอเคละ แต่ตอนนี้ฉันต้องไปเพิ่มในเรื่องศักยภาพในเรื่องการออกกำลังกาย ฟิตหุ่นให้มันมีซิกแพค หรือว่าให้มันมีร่องสิบเอ็ด หรือว่าไปพัฒนาศักยภาพในเรื่องสมองมากขึ้น อย่างเช่นว่าเพิ่มทักษะความรู้ความสามารถใดๆเพิ่มขึ้นอะไรแบบเนี้ย พอคุณกลับไปโฟกัสตัวเองนะ แล้วพอคุณแบบดูดีขึ้นอะ แล้วพอมีคนเข้ามาจีบคุณ คุณก็จะเหมือนแบบ self-esteem คุณก็จะสูงขึ้นใช่ไหม แล้วเขาก็กลับมาอีก พอเขากลับมามันก็ยิ่งทำให้คุณมีความสุขใหญ่เลย คือตอนเนี้ย energy ที่เปิ้ลเห็นจากตัวคุณคือ คุณมีความสุขกับตัวคุณเองมาก ใช้คำนี้เนอะ อืม แล้วฝั่งของเขาล่ะ <laughs> ไปดูดิ แปดเหรียญ โอ้โห เร่งใหญ่เลยอะ <laughs> เออ คือกลายเป็นว่าพอเขาเห็นว่ายิ่งคุณนะ จาก Empress แล้วคุณก็กลายเป็นเก้าเหรียญอีก คือมีเสน่ห์และเป็น The Sun คือกลายเป็นว่าใครๆก็มารุมเร้าคุณ แบบว่ามารุมชอบคุณอะไรเงี้ย และมีคนแบบหลากหลาย รวมถึงอาจจะมีคนที่ดูดีมากๆด้วย ที่เขารู้สึกว่า เฮ้ย คนเนี้ยเป็นคู่แข่งที่สำคัญสำหรับเขามาก คือเหมือนรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ว่าคุณน่ะสนใจแค่เขาคนเดียวแล้วนะ แล้วก็ไม่ใช่เขาคนเดียวแล้วนะที่เป็นแคนดิเดต แต่ว่ามันดันมีคนอื่นเข้ามาที่ ที่แบบมีศักยภาพอะ นึกออกป่ะ The Sun คือคนที่แบบมีชื่อเสียงหน้าตาดีนู่นนี่นั่น แล้วก็มีแบบโปรไฟล์ที่ใกล้เคียงกับเขา หรือว่าดูดีกว่าเขา จนเขาเหมือนแบบนอยอะ เจ็ดถ้วยคือเอาและ แบบว่าตายละ ฉันสับสนละ ฉันมีคู่แข่ง เขาจะเร่งทำคะแนนเห็นป่ะ แปดเหรียญคือมาใหญ่เลย เขาก็จะแบบคุณอาจจะรู้สึกว่า เออ ทำไมช่วงนี้ดูแบบสนใจแบบมาพูดคุยด้วยบ่อย แต่ถามว่าเขาพูดคุยกับคุณน่ะ มันเป็นเชิงแบบว่าสวีทหวานหรือมุ้งมิ้งไหม ก็ยังคงไม่ใช่นะ เพราะรู้สึกว่า แต่ว่าคุณจะรับรู้ได้ค่ะ ว่าเขาจะสนใจเข้ามาพูดคุยกับคุณเยอะขึ้น นี่ไง ใต้สำรับเป็น The Lovers แน่นอน เพราะเขารู้สึกว่าตายละ เรามีคู่แข่งแน่นอนเลยคุณแบบอาจจะแบบไม่สนใจเขาแล้วไปสนใจคนอื่นก็ได้ เขาก็จะเร่งสปีดในการเข้ามาคุยกับคุณ คือจากเดิมอาจจะไม่ค่อยได้ทัก กลายเป็นว่าเออทักทุกวัน คุยทุกวันเพื่อทำคะแนนเนาะ แต่การทำคะแนนของเขามันเป็นเหรียญกับไม้ มันก็รู้สึกว่าเขาก็พยายามหาเหตุผลเหตุหาสถานการณ์อะไรมาพูดกับคุณ เหมือนคุยแบบเนียนๆกับคุณอะ เรื่องราวจิปาถะนู่นนี่หรือสิ่งที่คุณชอบหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานที่ต้องพูดคุยกันแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อให้มันมีการแบบ continue ความ ความ conversation การพูดคุยกันต่อไปอะไรเงี้ย โดยที่ไม่ได้แสดงออกชัด เปิ้ลคิดว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีหน้ามีตาในสังคม หรือว่าแบบไม่กล้ากระโตกกระตากนึกออกปะ คือเขาชอบคุณนะ เพราะว่ามี The Lovers แล้วนะ แล้วคุณเขาก็แอบส่องคุณตลอด แต่ว่าเขาอาจจะไม่ทำให้คุณรู้ว่า เออ เขาชอบคุณมาก เขาคลั่งไคล้ เขาคลั่งรักคุณสุดๆ อะไรแบบเนี้ยเนาะ อืม เด็กถือดาบค่ะ คุณก็ไปส่องเขานะ เออ The Star อื้อหือ The Tower โอเค Justice หนึ่งดาบ โอเค Ten of Cups โอเค คือเปิ้ลรู้สึกเลยว่าพอเวลาผ่านไป พอเขาเริ่ม เริ่มรู้สึกว่าคู่แข่งเริ่มเยอะแล้วอะ คุณอาจจะยิ่งดูดีขึ้น จากเก้าเหรียญคุณกลายเป็น The Star นะ แล้วก็มีคนเข้ามาอีก แล้วคือมันกลายเป็นว่าเขาก็เหมือนแบบ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วมั้ย แปลว่ามันจะมีเหตุการณ์กระทันหันเกิดขึ้นให้คุณตกใจโดยที่คุณไม่คาดฝัน แต่เปิ้ลคิดว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ดีนะ ไม่ใช่สถานการณ์ที่ไม่ดีนะ เป็นสถานการณ์ที่ดี คือพอคุณไปส่องๆเขาอะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ เพราะมันเห็นว่าเขาจะทำอะไรบางอย่าง เนี่ย เขามอง เขาจะมีความชัดเจนนะ หนึ่งดาบคือเขาจะชัดเจน เขาจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง และก็จะเป็นสิบถ้วย แปลว่าเขาจะเข้ามาคอสานสัมพันธ์คุณแบบจริงจัง จากตอนแรกที่แบบเนียนๆเข้ามา ค่อยๆเพิ่มดีกรีการพัฒนาโดยการที่แบบว่าคุยมากขึ้นถี่ขึ้นเนาะ แล้วพอคุณไปส่องไปอะไรกับเขาอย่างเงี้ย คุณก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนเขาเปลี่ยนไป เขาพยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่คุณไม่คาดฝันเลยนะ The Tower ขึ้นมาตรงตัวคุณเนี่ย เปิ้ลคิดว่าสิ่งที่คุณคาดหวังมันจะมาเร็วกว่าที่คุณคิด อย่างเช่นว่าคุณคิดว่า เออ เขาคงคุยคุยเนียนๆไปเรื่อยๆ แล้วคงแบบอีกนานอะ กว่าจะแบบ กว่าจะยอมพูดความในใจหรือแบบ เออ จะอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อยู่ๆ มันอาจจะมีเหตุบางสิ่งบางอย่างว่าเขาดันไปรู้มาว่ามีคนจะมาจีบคุณแบบจริงจังอะไรเงี้ย ทั้งที่เขาไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะตกลงหรือไม่ตกลงนึกออกปะ แต่เขารู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้ละ แล้วเขาเริ่มรู้ตัวกับตัวเองชัดเจนแล้วค่ะว่าเขาอะต้องการคุณ เพราะฉะนั้นเขาจะแสดงออกอย่างชัดเจน และมันจะมาเร็วมาก ทั้ง Justice ทั้งสิบถ้วย คืออยากจะเป็นครอบครัว อยากจะเป็นแฟน อยากจะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ในเชิงคู่รักเนาะ ซึ่งมันจะมาเร็วมาก ซึ่งคุณจะไม่ทันตั้งตัวนะ คุณจะตกใจมากว่า ฮะ สิ่งที่ฉันคาดหวังไว้ สิ่งที่ฉันรอคอยไว้ คือมันจะมีจริงๆหรอ มันจะเป็นไปได้จริงๆหรอ และมันเร็วมาก บอกเลยว่ามันจะเร็วกว่าที่คุณคาดคิด อ่ะ แล้วเขาจะทำยังไง อ่า การที่เขาเข้ามาสานสัมพันธ์เขาจะทำยังไง อ่ะ รอบสุดท้ายนั้นมาดูซิสถานการณ์จะเป็นยังไงนะ รอบนี้ มา High Priestess เหมือนคุณรู้อยู่แล้วอะ เออ Magician โอเค แล้วก็ King ถือดาบ โอเค คุณรู้อยู่แล้วว่านิสัยเขาเป็นคนยังไง เขาจะเป็นคนอย่างเงี้ย เป็นคนฟอร์มอีโก้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม พอคุณไปส่องอะ คุณเหมือนรู้ล่วงหน้าจากการที่คุณไปส่องไปดูหรือว่ามีคนมาบอกคุณก็ได้นะ ด้วยความว่ามันเป็นเด็กถือดาบเมื่อกี้เนอะ คือคุณอะก็ไปแอบส่องโซเชียลเขาอยู่แล้วบ่อยๆอยู่แล้ว เขาก็ส่องคุณอยู่แล้วใช่ไหม แล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้น แล้วคุณก็รู้ล่วงหน้าระดับหนึ่ง หรือมีคนใกล้ตัวเขามาบอกคุณว่าเอ้ยเหมือนเขาแบบชอบเธอแล้วนะ แบบจะมาชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ รวมถึงมี High Priestess ค่ะ คือเซนส์ของคุณนะคุณเชื่อได้นะ แล้วพอคุณอ่ะ หรือบางคนอาจจะมาดูหมอดูแบบนี้ใช่ไหม แบบมาดู มาดูที่เปิ้ลเปิด หรือว่าดูคนอื่นแล้วว่าเออ มันเหมือนว่าเดี๋ยวเขาจะพัฒนานะ เดี๋ยวเขาจะมาขอนะ นู่นนี่นั่น มันเลยทำให้คุณถามว่ามัน มันเร็วกว่าคาด แต่ว่าถามว่าคุณช็อกหรือว่าตกใจไหม มันเหมือนคุณรู้ระดับหนึ่งว่ามันจะมี เพราะฉะนั้นคุณจะ manage ได้ คุณวางแผนได้ว่าคุณจะทำหน้าทำตายังไงอะไรเงี้ย ในการที่พอเขามาแบบเข้ามาทำแบบชัดเจนใส่คุณว่าเออเนี่ยแบบจะจริงจังแล้วนะ จะนู่นจะนี่อะไรเงี้ย คุณจะไม่ได้ถึงกับช็อกมาก ห้าถ้วย Temperance หกถ้วย โอเค เออ แต่ว่าเขาอะ พอ พอเขามาบอกคุณอะว่าแบบ เออ เขาชอบนู่นนี่นั่น แต่ว่าคุณดันไม่ได้แสดงอาการที่มันมาก ว่าแบบดีใจมากๆอะไรเงี้ย เขาก็แอบ fail นิดนึงเนาะว่า เอ๊ะ หรือว่าคุณไม่ได้รู้สึกอะไรทำให้เขาสับสน เหมือนไม่มั่นใจอะ ไอ้การที่เขาล่าช้าหรือเขาเหมือนคิดทบทวนนานว่าเขาจะแบบบอกคุณยังไงดี เป็นเพราะว่า หนึ่ง เขาอาจจะเคยผ่านความผิดหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาเนาะ แล้วกลัวถูกปฏิเสธ คนคนนี้เขาเป็นคิงถือดาบ แล้วเขามีฟอร์มอย่างที่เปิ้ลบอก แปลว่า คือการสานสัมพันธ์กับคุณอะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้คำตอบที่คุณจะต้องตอบว่า yes อย่างเดียวเนี่ย เขาจะไม่กล้าเลย เขาจะคิดวนไปวนมาวนไปวนมา ในขณะที่เขามาบอกคุณหรือเขามาสานสัมพันธ์กับคุณเนี่ยนะ ที่แบบเออจะบอกจริงจังละ เขาก็ยังมีความไม่มั่นใจยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่เลยว่าแบบเออเนี่ยแบบคุณจะรับรักเขาไหม กลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขา เพราะว่าตอนนี้คุณเดินหน้าพัฒนาตัวเองไปถึงจุดที่เป็นแบบ Empress แล้วเนาะ เป็นเก้าเหรียญ เป็น The Star เป็น The Sun อะไรแบบนี้แล้ว คือ คือแบบเออคุณมาไกลอะ จนแบบตอนแรกที่เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเฉยๆ แล้วคุณก็พัฒนาตัวเองในขณะที่เขาหมดแต่ทำงานหาเงินอะไรของเขาไป แล้วก็ไม่ได้มาสนใจคุณใช่ไหม หันมาอีกทีนึงคือคุณแบบว่ามีคนเข้ามาลุมล้อมเยอะแยะเลยอะไรเงี้ย แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะพัฒนาได้จริงๆหรอ ควีนถือเหรียญค่ะ คือคุณดูดี เป็นคนที่เลอค่าแบบที่เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมากๆ เพราะฉะนั้นเป็นคิดว่าเขาจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณแน่นอน แต่ว่าการเข้ามาของเขาอะก็ เขาเรียกอะไร เขาจะมีความไม่มั่นใจนะ คือเขาต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการที่จะเข้ามา เพราะเขารู้แล้วว่า เฮ้ย ถ้าไม่รีบเนี่ย คุณ คือเขาต้องเสียคุณไปให้คนอื่นแน่ๆเลย อะไรแบบนี้เนอะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะต้องแบบจำเป็นจะต้องรีบเข้ามา แต่ก็ถ้าเกิดคุณรักเขาหรือคุณชอบเขานะ คุณก็อาจจะเหมือนแบบเพิ่มความมั่นใจให้เขานิดหนึ่ง เพราะว่าเขาอ่ะจะรู้สึกเหมือนแบบ เออ ตายแล้วแบบ ถ้าเกิดถูกปฏิเสธจะทำยังไงเนี่ย จะแบบจะเสียใจไหม หรือว่าแบบ เออ คือเขาจะวางแผนว่า ถ้าเกิดสมมุติคุณปฏิเสธเขาจะทำหน้ายังไง หรือว่าถ้าเกิดคุณตอบรับเขา เขาจะทำยังไงอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่เขาคาดอะ จริงๆอะเขาไม่ได้ต้องการการปฏิเสธนะ ยังไงก็ตามเขาต้องการ ต้องการความแบบ คืออะไรนะ ความแบบคุณต้องตกลงกับเขาอะ มันไม่ใช่ว่า สี สีไม้ เดวิล เขาลุ่มหลงคุณมาก มันคิดว่ายังไงเขาต้องการคุณสองคนอาจจะมี เขาเรียกนะ มีความสัมพันธ์กันมา แบบมีความผูกพันกันมาอะไรเงี้ย ที่แบบเขาอยากจะต้องแบบลงหลักปักฐานกับคุณให้ได้ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยเปิ้ลก็มั่นใจนะว่าถ้าเกิดตอนนี้อย่างที่บอกตั้งแต่แรกเนอะว่าความสัมพันธ์คือมันนิ่งหายไป คุณก็พักเบรกแล้ว เพราะความสัมพันธ์มันลุ่มลุ่มดอนดอนเนอะ คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง กลับมาดูแลตัวเองให้ดีค่ะ เป็น best version เนอะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันก็เหมือนเป็น divine timing เหมือนกัน พอเขา พอเขาเห็นว่าคุณดีขึ้นอ่ะ มันจะเป็นตัวกระตุ้นค่ะ ให้เขารีบกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แต่ถ้าคุณทำตัวเฉยๆ เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แล้วไปไล่ตามเขา เขาจะเหมือนเอาเวลาไปทำงานหาเงินอะไรของเขา เพราะว่ารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่บ้างาน แล้วเขามีเป้าหมายชีวิตเกี่ยวกับตัวเองค่อนข้างเยอะ และถ้าเกิดคุณยังอยู่ตรงนั้น เขามองไปเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออมันมีอะไรเร้าให้เขาต้องแบบรีบมาจีบคุณอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลก็รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้รีบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปตามนี้ได้ แปลว่าคุณต้องกลับไปพัฒนาตัวเอง ทำตัวเองให้ดูดีค่ะ ส่องกระจกเลยว่าส่วนไหนที่เราขาด ส่วนไหนที่เรายังไม่พอ ไปเติมให้มันเต็มนะ เพราะคุณเต็มด้วยตัวเองคุณจะมีความสุข แล้วคุณก็จะมี self-esteem อย่างที่เปิ้ลบอก มันไม่ใช่แค่เขานะ มันจะมีคนอื่นเข้ามาบ้ามาด้วยนะ ซึ่งแปลว่าคุณอาจจะแบบมี choice ให้คุณเลือกอีกเยอะแยะ คือคุณไม่ได้เป็น choice ของเขา แต่ว่าคุณอ่ะมีคนเข้ามาให้คุณเป็นผู้เลือกได้อีกเยอะแยะเลย ซึ่งถ้าเกิดคุณยังอยากจะเลือกคนคนนี้ เขาจะกลับมา แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เลือกคนคนนี้ แล้วมีคนอื่นที่มันมี The Sun ด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราเห็นอะคือมันก็จะมีคนที่คือโปรไฟล์ดี มีศักยภาพที่ดีที่คู่ควรกับคุณอีกหลายคนที่เข้ามา เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสเลือกมากเลยนะคะ โอเค วันนี้ก็จบประมาณนี้นะสำหรับ Story of Love ของวันพระวันนี้นะคะ อี พี ที่สี่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ แล้วก็มาพูดคุยกันได้ แล้วพบกันใหม่วันพระหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ